พี่ๆเพื่อนๆหลายคนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกกลัวรู้สึกเผชิญเวลาต้องลดน้ำหนักไหนจะกลัวหิวกลัวหลุดกลัวปรับตัวกินตามที่ตั้งใจไว้ไม่ได้กลัวกินเยอะกลัวไม่ได้ผลกลัวโยโย่เชื่อไหมคะว่าความกลัวหลายๆอย่างอ่ะมันจะหมดไปเวลาที่เรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าคนคนใดคนหนึ่งที่คอยเติมพลังใจและการมีที่พึ่งทางใจนี่แหละค่ะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักได้ไวขึ้นเยอะเลยซึ่งที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุดของปุ๋ยก็คือเจ้าตัวนี้วันนี้ปุ๋ยเลยจะมาแชร์ข้อดีของการเอาน้องหมามาเป็นตัวช่วยหลักให้เราลดน้ำหนักได้กันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามความน่ารักของจิงเจอร์แล้วก็อยากติดตามคลิปลดน้ำหนักดีๆที่เอาไปใช้ได้จริงทั้งสำหรับผู้หญิงทั่วไปสำหรับคุณแม่ท้องคุณแม่หลังคลอดนอกจาก YouTube แล้วเรายังมีอีกสองช่องทางให้ติดต่อนั่นก็คือเพจนางฟ้า Six Pack เพื่อรู้ใจคุณแม่ลดหุ่นแล้วก็ ไอ จี Six Pack Angel ด้วยนะคะ ข้อหนึ่งน้องหมาเป็นตัวช่วยปรับอารมณ์ชั้นดีค่ะเวลาที่เราเศร้าเราท้อเราออกกำลังกายจนลิ้นห้อยเราเบื่อการคุมอาหารแค่หันไปมองตาเขาสบตาเขาก็รู้สึกเหมือนมีเขาคอยเชียร์เราอยู่แค่เขาอ่ะเดินมาเลียมาพิงอยู่ข้างๆเราเราก็ได้กำลังใจแล้วก็รู้สึกเหมือนได้เติมพลังแล้ว ข้อสองน้องหมาทำให้เราอ่ะมีพลังเวลาเลี้ยงแล้วทำให้เราได้เจอสังคมคนมีพลังค่ะยิ่งช่วงก่อนโควิดนะได้นัดเจอเพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาเหมือนกันเอาน้องๆอ่ะไปเล่นด้วยกันที่ dog park สวนสาธารณะแล้วก็สระว่ายน้ำน้องแล้วพอน้องเขามีเพื่อนอ่ะความ alert เขามันก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าคนที่เลี้ยงน้องหมาแล้วก็ชอบพาน้องหมาออกไปนอกบ้านอ่ะมักจะเป็นคนที่พลังงานสูงเพราะเขาจะต้องคอยดูแลคอยตามประกบน้องที่สำคัญอ่ะเขาต้องคอยวิ่งไปกับน้องหรือบางทีถ้าน้องว่ายน้ำก็ต้องคอยว่ายน้ำกับน้องตลอดพอเราเข้ากลุ่มกับเขาอ่ะจากที่เคยเป็นคนเฉยๆกลายเป็นคน alert ขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะข้อที่สามเขาอ่ะเป็นเพื่อนออกกำลังกายกับเราได้เลยค่ะเห็นจิงเจอร์ตัวแค่นี้แต่แรงเยอะมากพลังเยอะมากล้นเลยค่ะเขารู้เวลาตลอดนะห้าโมงเย็นเนี่ยเริ่มมาสะกิดสะกิดแล้วค่ะว่าวันนี้ไม่พาหนูไปวิ่งหรอแล้วสายตาเขามันจะว้าวอนมากคือถ้าเราอ่ะไม่พาเขาออกไปนอกบ้านเราจะรู้สึกผิดกับเขาและแถมเรายังจะรู้สึกผิดกับตัวเองด้วยที่ไม่ออกกำลังกายค่ะอีกอย่างอ่ะเอาเขาเป็นน้ำหนักแทนเวทได้เลยนะทำท่า squat อ่ะไม่ต้องใช้ดัมเบลเลยใช้ตัวเขาเนี่ยแหละสี่เขาอ่ะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นมันไม่ใช่แค่น้ำหนักลดนะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ได้จากเขาก็คือเรื่องการนอนปกตินอนตีสองตีสามแต่พอตั้งใจลดน้ำหนักอ่ะเห็นเจ้าเนี่ยไปยืนรอนอนรอหน้าห้องนอนเลยแถมส่งสายตาบังคับให้เรานอนได้แล้วแล้วพอเรานอนเร็วขึ้นเราก็กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นมีแรงมากขึ้นมีพลังเยอะขึ้นสดชื่นแล้วการเข้านอนไวหลับลึกได้ไวอ่ะโกรทฮอร์โมนก็หลั่งได้ดีซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันช่วยซ่อมแซมร่างกายเพิ่มกล้ามเนื้อทำให้เราแข็งแรงขึ้น ข้อห้าเขาอะสามารถเป็นเป้าหมายในการลดน้ำหนักของเราได้เลย ซึ่งเป้าหมายของปุ๋ยอะคือปุ๋ยอยากมีแรงวิ่งกับเขาเล่นกับเขาแบบไม่รู้สึกเหนื่อย ตอนนั้นอะปุ๋ยทำ fasting คือมันเหนื่อยมากเลยค่ะ มันทั้งต้องอดแล้วก็ทั้งออกกำลังกาย แล้วก่อนหน้านี้ปุ๋ยเป็นคนสุขภาพแย่ เหนื่อยง่าย เดินไม่เท่าไหร่ปุ๋ยก็เหนื่อยแล้ว ยิ่งตอนลดน้ำหนักครั้งล่าสุดอะลดตอนเป็นแอร์ เราอะทำงานกับอากาศเทียมตลอด ความกดอากาศเยอะ ข้างในร่างกายก็ต้องปรับตัวเยอะมาก เวลาลงมาเราก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดแรง แต่พอนึกถึงภาพตัวเองได้วิ่งแข่งกับเขานอกบ้าน นึกถึงตอนเขาดีใจได้ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านด้วยกันอะปุ๋ยก็มีแรงฮึดลดน้ำหนักต่อค่ะ ปุ๋ยเชื่อเสมอนะว่าแรงใจอะมันสำคัญมากกับการลดน้ำหนัก หากวันนี้เรามีกำลังใจดีๆจากสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนสัตว์สิ่งของหรือว่าเป้าหมาย มันจะเป็นเหมือนแรงผลักดันช่วยให้เราอะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักเร็วขึ้นได้สองเท่าตัวเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
Baby, don't throw our love away, away, yeah, yeah.